สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเอิร์ธพีแคร์นะครับรังสิตปทุมธานี แล้วก็พานทองชลบุรีครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า Ford Everest ตัวใหม่ของปีนี้นะครับทำอะไรกับเราไปบ้างนะครับรถคันนี้เคลือบเซรามิกนะครับตัวท็อปของเราไปก็คือแพ็กเกจพรีเมียมซูเปอร์เรซินนะครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยน้ำยาสามารถฟื้นฟูสภาพผิวได้ตัวเองนะครับแล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยชุดหน้านะครับแน่นอนว่าเคลือบเซรามิกอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันสะเก็ดหินได้นะครับก็จะติดฟิล์มใสกันรอยฝากระโปรงกันชนหน้ากระจังหน้านะครับแล้วก็ชุดนี้ทั้งหมดเลยรวมถึงไฟด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะติดฟิล์มหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยเราได้ทำการเตรียมผิวแบบ mirror finish นะครับหรือการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มนะครับซึ่งจะทำให้ดึงสีรถที่แท้จริงความเงาที่แท้จริงเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราใช้งานหกเดือนเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมลภาวะได้นะครับเราก็จะนัดกลับมาเพื่อที่จะมาขัดฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็เคลือบให้ใหม่ตลอดระยะเวลาการรับประกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับในส่วนของการเคลมชิ้นงานอุบัติเหตุ อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเราก็เลยได้มีการรับประกันเคลมชิ้นงานให้ไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานนะครับในกรณีที่ทำสีมาใหม่ผิวส้มกลับมาเราก็จะเอากลับมาปรับผิวส้มให้ใหม่แล้วก็เคลือบให้ใหม่ทำมาทั้งคันผมทำให้ใหม่ทั้งคันแล้วก็มลภาวะพวกคราบน้ำคราบรอยขีดข่วนอะไรพวกเนี้ยถ้าเคลียร์ไม่ออกล้างไม่ออกก็เอากลับมาหาผมผมก็เคลียร์มลภาวะตรงนี้ให้อันนี้ไม่รวมกับหกเดือนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับสามารถโทรมาปรึกษาหารือกันแล้วก็พิจารณาร่วมกันว่าแพ็กเกจไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ พีแคร์ยินดีให้คำปรึกษาและพร้อมให้บริการครับผมสวัสดีครับ